สวัสดีนะคะเพื่อนๆค่ะ สวัสดียามเช้านะคะ เช้านี้เมย์ก็จะพา มาชมบรรยากาศยามเช้าในหมู่บ้านกันนะคะเพื่อนๆค่ะ แดดอ่อนๆยามเช้านะคะ เพื่อสุขภาพนะคะ ก็ การรีแลกซ์ร่างกายด้วยนะคะเพื่อนๆนี่ดอกไม้ เป็นหย่อม วงเวียนนะคะเพื่อนๆค่ะ บรรยากาศยามเช้านะคะ วันนี้ก็ เจ็ดโมง ก็แดดยังไม่ออกนะคะเพื่อนๆค่ะ คนก็ไปทำงานกันนะคะ ก็สุขสันต์เช้าวันอังคารนะคะเพื่อนๆค่ะ ขอโชคดีมีความสุขนะคะ ทำการสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการนะคะเพื่อนๆค่ะ ใครทำช่องก็ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ดังๆนะคะเพื่อนๆ น้องหมาน้องหมาน้องหมา นะคะ ก็จะปั่นรอบๆรอบๆนอกนะคะ ฟ้าประทาน สีออกชมพูชมพูก็สวยนะคะเพื่อนๆค่ะ เคยเห็นแต่สีม่วงนะคะอันนี้สีชมพูเนาะ ก็สวยงาม และชมดอกไม้ข้างทางนะคะเพื่อนๆ ไปส่องบรรยากาศ ด้านนู้นกันก่อนนะคะ บ้านหลังนี้ก็ รีโนเวทนะคะ เป็นบ้านร้างอยู่น่าจะขายได้แล้วนะคะ สงสัยนี่บ้านลุงเดชปลาต้มเค็ม สงสัยว่าเจ้าของเขาจะเสียชีวิตเนาะ ไม่รู้เจอลูกเจอหลานหรือยังนะคะ ว้าว นกบิน สวัสดีค่ะ <laughs> นกบินนะนะคะ ทุ่งนา วันนี้เมย์ไม่ได้ออกนะคะนั่นนะ <laughs> ถ้าออกไปก็จะเป็นทุ่งนานะคะ ด้านนี้นะคะ วันนี้เราก็ ไม่ได้ออกไปนะคะ ก็ชมบรรยากาศ อยู่ด้านในหมู่บ้านนะคะ ก็บรรยากาศยามเช้านะคะ ในหมู่บ้านนะคะ ก็เช้านี้ก็เลาะๆอยู่ในหมู่บ้านนะคะ เพราะว่าวันนี้เมย์ก็จะเดินทางกลับอ่างทองแล้วนะคะ ก็จะเตรียมตัว <laughs> แพ็คกระเป๋าอีกแล้วมาแป๊บเดียวเอง <laughs> แป๊บเดียวเองไม่กี่วันเองนะคะ ก็มีภารกิจ ลูกกลับมาจาก ต่างประเทศแล้วเมย์ก็กลับไปที่อ่างทองนะคะ เหมือนเดิม บรรยากาศยามเช้าก็สดชื่นนะคะ นี่ฟ้าประทะ อ่า อันนี้ดอกเทียนนะคะเพื่อนๆค่ะ ดอกเทียน ก็สวยงามนะคะ ก็บรรยากาศนะคะ ยามเช้าสดชื่นนะคะ ก็มาปั่นรีแลกซ์นะคะ ชมบรรยากาศยามเช้าด้วยกันนะคะ <laughs> แผนกล้องไม่ทันนะคะ นี่บาน บานบุรีนี่ก็สวยนะคะเพื่อนๆค่ะ สีจะเป็น ดอกสีม่วงนะคะ ดอกสีม่วงก็สวยนะคะเพื่อนๆค่ะ สวยสวย ส่วนใหญ่เมย์จะเห็นก็จะเป็นดอกสี เอ่อ ออกสี เขาเรียกสีอะไรนะ จะเห็นออกเป็นดอกสีเหลืองนะคะ แต่วันนี้เป็น ดอกสีม่วงก็สวยนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่จะเป็นแบบ จุดแบบได้เห็นบรรยากาศด้านนอกนะคะ ก็รกไปนิดนึงนะคะ นี่นะคะ จะเห็นท้องฟ้าด้านนอก ก็เป็นทุ่งนาสวยงามนะคะเพื่อนๆค่ะ จุดหนึ่งถ้าเมย์ไม่ได้ออกไปไหนเมย์ก็จะมาอยู่ตรงเนี้ยนะคะ ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งที่เมย์มาชมบรรยากาศธรรมชาติ แล้วก็สดชื่นนะคะ ตรงนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ ไป ไปเลาะกันต่อจ้า ก็ไม้เซลฟี่ก็ไม่ค่อยดีนะคะ มันพอใช้ใช้ไปแล้วเหมือนมัน มัน มันล็อก ไม่ค่อยอยู่นะ มันเอียง ตรงหัวจับนะคะ ตรงอื่นมันโอเคเลยนะคะ รุ่นนี้ บรรยากาศสดชื่นยามเช้านะคะ ดอกไม้ข้างทางนะคะเพื่อนๆค่ะ สวยๆงามๆยามเช้า ก็เสียงนกเสียงกานะคะ ฟังเสียงนกเสียงกายามเช้า ในหมู่บ้านก็ยังมีเสียงนกเสียงกานะคะ ก็ติดทุ่งนาทุกด้านเลยนะคะ ติดทุ่งนา ทะลุออกไปก็เป็นทุ่งนารอบเลยนะคะ ก็มี กิจการนะคะ ว้าว มันพอมันสะเทือนมันก็จะเคลื่อนเอียงนะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าในหมู่บ้านมันก็จะมีลูกระนาดเยอะนะคะ แต่ละซอยเพราะว่าการรถวิ่งแบบ วิ่งมาเร็วนะคะเพื่อนๆค่ะกันอุบัติเหตุในหมู่บ้านเนาะ นี่เลี้ยวขวานี่ก็จะออกท้องทุ่งนาได้นะคะ ที่เมย์เคยมา ค่ะนี่เราไม่เลี้ยวเราก็จะปั่นเลาะรอบๆนะคะ รอบนอกนะคะของหมู่บ้านนะคะเพื่อนๆค่ะ ปีเมย์จะมีออกไปซื้อของที่เซเว่นด้วยนะคะ เราก็จะปั่นเลาะกันไป ชมบรรยากาศยามเช้าไปด้วยกันนะคะ ก็นานแล้วไม่ได้ปั่น <laughs> นานแล้วไม่ได้ปั่นในหมู่บ้านเลย น้องหมา ก็เป็นโซนด้านในนะคะ เขาเรียกว่าซอยยี่สิบนะคะ จะมีบ้านเดี่ยวสลับกับ ทาวน์เฮาส์นะคะ ทาวน์เฮาส์ ทาวน์โฮม บ้านเมย์ก็จะเป็นอาคารอยู่ติดถนนนะคะ นี่ดอกไม้สวยมากเลย ดอกบานชื่นสีแดงแดงสดเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ สวยงาม <laughs> หลุม เจอหลุมลูกระนาด นี่ร้านนี้นะคะ ก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากๆเลยนะคะ วันก่อนเมย์มาทานเมื่อวานนะ เมื่อวานว่าจะมา เมื่อวานปั่นมาแล้ว เหมือนกับปิด ตอนเช้าเปิดไหมคะเมื่อวาน หรือว่ายังเช้าไป สองโมง อ๋อ เราจะมาเจ็ดโมงกว่าก็ว่าไม่ขาย อ๋อ จ้า เดี๋ยวออกมาทาน เดี๋ยวปั่นไปหน้าหมู่บ้านก่อน ก็อร่อยนะคะก๋วยเตี๋ยว น้ำซุปเขา แบบไม่ต้องปรุงเยอะนะคะ ถ้าก๋วยเตี๋ยวอร่อยนะ เราไม่ต้องปรุงเยอะ ก็รถคึกคักนิดนึงนะคะ ยามเช้า คนเขาก็ไปโรงเด็กก็ไปโรงเรียน ผู้ใหญ่ก็ไปทำงานกันนะคะ อันนี้เมย์ก็จะพาเลาะไปซอย ท้ายหมู่บ้านเขาเรียก ซอยสิบสองนะคะตรงนี้ ด้านนู้นนะคะ ขวามือก็จะเป็นสนามกีฬาอเนกประสงค์นะคะ เราก็คงไม่ได้แวะนะคะ โอ้โหตรงนี้ทางแบบชำรุดเยอะมากๆนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยว <laughs> ปรับ อืม จะติดกาวก็จะหมุนไปไม่ได้หลาย ถ้าจะติดกาวมันจะล็อก เอ่อ จะเป็นแบบถ่ายวิดีโอได้แค่แนวตั้งนะคะ เป็นคลิปสั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ่ายคลิปยาวไม่ค่อย ไม่ค่อยสวยเนาะ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยว ไม่รู้จะเป็นรุ่นไหนดีนะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าใหญ่มากเมย์ก็ไม่สะดวกเนาะ ใหญ่มากมันต้องไปเที่ยวปิกนิกตั้งกล้อง เมื่อวานก็มานะคะตรงนี้ วานปั่นมา ดอกสวยมากๆนะคะ ดอกกล้วยไม้สวยมากๆเลย เจ้าของบ้านก็ใจดีใจดีนะ มาทุกครั้งแกก็ให้ถ่าย <laughs> หน้าบ้านอยากถ่าย เมื่อวาน ก็มาแวะคุยเพราะว่าไม่ได้ ไม่อยู่บ้านนานแล้ว แกก็ถามหายไปไหนมา หายไปไหนมา อ๋อ ไปอยู่ต่างจังหวัดมา นี่เราก็จะเลาะซอยสุดท้ายนะคะ เพื่อที่จะไปออกเซเว่นหน้าหมู่บ้านนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ฟ้ามืดครึ้มนะคะ เหมือนฝนจะตกอีกแล้ว เมื่อวานก็ตกนะคะเพื่อนๆค่ะ เมื่อวานก็ฝนตก เไปตลาดกลับมาก็เปียกฝนนะคะ เมื่อวาน ฝนตก วันก่อนตอนเย็นนะคะ ไปเดิน ตลาดนัดสามโคกก็ โอ้ย ฝนตกนะคะ ว้าว นี่ซอยสุดท้ายของหมู่บ้านนะคะ ชอบบ้านหลังนู้นมากๆเลย ทำ เอ่อ ศาลพระภูมิด้านบนดาดฟ้านะคะ ก็สวยๆงามๆ นี่นะคะ ก็เป็นอีกซอยหนึ่งนะคะ ด้านหน้าก็จะมีบ้าน เอ่อ เป็นบ้านเดี่ยวนะคะ ค่ะ ไปต่อนะคะ ก็มีคนเดินออกกำลังกายยามเช้ากันนะคะ สวัสดีค่ะเฮีย
สวัสดีครับ
ก็เฮียแกอยู่ข้างบ้านเมย์นะคะ แกมีบ้านหลายหลัง <laughs> อยู่กันสองคนตายาย แกก็ปลดเกษียณ จากงานแล้วนะคะ ตอนเช้าแกก็จะเดินออกกำลังกายแบบนี้ทุกทั้งเช้าทั้งเย็นเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ดีกับต่อสุขภาพนะคะเพื่อนๆ ส่วนใหญ่แกก็จะเดินกันนะคะ คน คนมีอายุนะคะ ก็ไม่ต้องไปไกล ก็มาสุดแล้วนะคะ เมย์คงไม่ปั่นออกไปด้านหน้า เพราะว่ารถจะเยอะจะไม่สะดวกนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เมย์ก็จะขอจบคลิปลงคลิปไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ ก็ตัดคลิป <laughs> ตัดคลิปเป็นช่วงๆนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวมันจะยาวไปนะคะ แต่เมย์ก็จะปั่นรอบๆอีกนะคะ ขากลับด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจเมย์ด้วยนะคะ เมย์กราบขอบพระคุณล่วงหน้านะคะ โชคดีมีความสุขนะคะ บ๊ายบายค่ะ